Slowly kisses passing by the river.
เอาละผมกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์นิคนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมเราอยู่กันในเกม Growtopia กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมก็จะมาสอนวิธีการผสม Harvest Moon Charm นะครับผมก็คือสร้อยคอในเทศกาล Harvest Festival นั่นเองนะครับผม นะครับผมเมื่อสวมใส่ในช่วงเทศกาลนะครับ ก็จะมอบพรแห่งโชคลาภนะครับผมซึ่งจะทำให้ผู้เล่นนะครับผมเพิ่มโอกาสได้รับ balance Mooncake เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่านะครับนะโอเคเดี๋ยวจะทำการขึ้นรูปไว้ให้นะครับผมสำหรับส่วนผสมนะครับนะ โอเคนะครับส่วนผสมก็เท่านี้เลยนะครับผมเค้กม่วงนะครับผมเอ้ยไม่ใช่เค้กม่วงกล้วยม่วงนะครับสิบอันนะครับนะแล้วก็เค้กฟ้านะครับนะเจ็ดสิบอันนะครับนะแล้วก็เค้กเขียวนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบอันนะครับผม เอ่อเปิดตู้แล้วครับเอ่อผสมใน ตู้แลบนะครับผมแล้วก็ drop พร้อมกันเลยนะครับนะ สิบ เจ็ดสิบไปครับ หนึ่งร้อยห้าสิบครับปิดตู้ครับ เปิดตู้ครับ โอเคครับ โอเคนะฮะตอนนี้เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Harvest Moon Charm นั่นเองนะครับนะก็คือสร้อยคอ Harvest Festival นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมไม่มีอะไรมากนะผมก็จะมาสอนเอ่อเผื่อตัวเองลืมด้วยนะครับนะเอาไว้ผสมของในครั้งหน้านะครับผมต่อไปนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ